นี้เป็นโปรโอ้โหโปรราคานี้เหรอ ไม่มีแล้วนะ ปกติต้องจ่ายพันสองพันโปรที่สุดก็ไม่เคยทำ สีน้ำเงิน ไอ้รีเจน รีเจนนี่นะ คือสุด รีเจนนี่พี่ต้องบอกนะ คนไหนที่เหงื่อออกเยอะๆ สายสปอร์ต สายออกกำลังกาย ไปเล่นจิมเล่นฟิตเนส ตัวนี้เนี่ยสายสปอร์ต ยิ่งเหงื่อออกยิ่งหอม ไปทำงานนะกินเหงื่อเปียกๆสุด ลองดูนะครับรีเจน อ่ะ แล้วตัวต่อไป Royal Black Royal Black เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของผู้ชาย Royal Black เนี่ย เขาเรียกว่าน้ำหอมจอมยั่วของผู้ชาย ตัวนี้นะครับฉีดแล้วหล่อ คาสโนวาตัวพ่อ เป็น perfume เข้มข้น แล้วตัวต่อไปกาแล็กซี่กาแล็กซี่เนี่ย โคตรเลย เป็นน้ำหอมที่เทบอย แต่แฝงความเซ็กซี่ ออกผับเที่ยวงานกลางคืนนะครับ เป็นกลิ่นที่โคตรแพงเอากาแล็กซี่ ตัวนี้อ่ะปรุงแบบสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับ ตัว top note เนี่ยจะมี mint oil จะมีเลมอน จะมี green apple ซ่ามากๆนะครับ มี oakmoss มี vetiver นะครับ สุดๆเลย ตัวนี้นะ แล้วตัวต่อไปสาวๆ ไอ้สีชมพูนี้น่ากอดน่าจุ๊บน่าทะนุถนอมน่าเอ็นดู สีขาว น่ารักสดใสล่าเริงมีความสุขสดชื่นมากๆ สีแดงเซ็กซี่สายฝอนะครับ มีเสน่ห์สุดๆ เอาตัวนี้เอามา เรียบร้อยจ้ะเป็นน้ำหอมที่ติดทนนานจริงๆนะครับ การันตี confirm ยืน firm เลย ลองดู คืออย่างนี้ มัดเนี่ยปกตินะครับ น้ำหอมทั่วไปจะใส่ที่ ยี่สิบหายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราใส่นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความติดทนคือสุดเลย